สวัสดีครับภูมิณัฐภาสนะครับรับบทเป็นปนดในเรื่องปิ่นภักดิ์ครับ
ในเรื่องนี้ยังไงคะบทปนดนี่เป็นยังไง
อย่างที่บอกครับเป็นคล้ายๆ bestie ของท่านหญิงอนินท์ครับเป็นเพื่อนสนิทฮะเราไปเจอกันที่ตอนไปเรียนอังกฤษด้วยกันที่ท่านหญิงอนินท์ต้องไปเรียนอังกฤษแล้วก็แยกห่างจากคุณปิ่นครับตอนนั้นเราก็เหมือนไปเป็นแบบ เพื่อนแก้เหงาให้เขาอย่างเงี้ยฮะไปอยู่ที่นู่นคอยช่วยเหลือเขาเพราะว่าเราไปอยู่มาก่อนฮะแล้วก็ได้พี่ชายของเขามอบหมายหน้าที่ให้เราไปดูแลท่านหญิงครับ
แสดงว่าเราจะต้องมาสร้างความปั่นป่วนไหมหรือยังไง
นิดหน่อยเดียวกันนะครับเรียกว่าเป็นความวุ่นวายเล็กน้อยๆมาทำให้คุณหญิงปิ่นขุ่นเคืองใจนิดหน่อยเพราะว่าเกิดการอุบิเหตุบางอย่างขึ้นฮะ
อืมกับเรื่องนี้เป็นยังไงคะเราภาษาเราต้องยากเหมือนเขาไหม
โอ้ยากเหมือนกันครับเป็นการเตรียมตัวที่ผมต้องไปนั่ง search เน็ตหาเลยว่าคำนี้ในสมัยก่อนบางคำผมก็ไม่รู้ฮะมันแปลว่าอะไรหรือว่าคำลงท้ายอย่างเงี้ยครับอย่างคำว่ากระหม่อมเนี่ยฮะที่มันเหมือนว่าเป็นคำปิดท้ายประโยคเนี่ยครับผมก็ต้อง ทำความเข้าใจให้มันคุ้นปากคุ้นมือมากขึ้นแล้วก็การเตรียมตัวเพราะว่าพี่ๆนักแสดงเป็นคล้ายๆเขาแสดงมาก่อนเรามีประสบการณ์มาแล้วครับภูมิถือว่าเป็นมือใหม่ พอสมควรฮะแล้วก็ได้ เข้าบทบาทกับพี่ฟิล์มพี่เบกกี้ครับรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเกียรติอย่างหนึ่งแล้วที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาหลายๆคนครับกับผู้กำกับพี่ฟิวด้วยครับ
อ่ะแล้วจากแบบ ตำรวจในลางสังหรณ์มาเป็น
อืม
คุณชายในเรื่องนี้เป็นยังไงแบบมันต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะ
โอ้โห ค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยครับด้วยช่วงสมัยด้วยแล้วก็ช่วงอายุในเรื่องลางสังหรณ์กับเรื่องปิ่นภักดิ์นะเพราะว่าลางสังหรณ์เนี่ย character ตัวละครจะมีความโตกว่าแต่ในเรื่องปิ่นภักดิ์อะ อายุใกล้เคียงกับเราตัวจริงของเราเนี่ยครับ ค่อนข้างในตัวละครปิ่นภักดิ์ปนดเนี่ย character ค่อนข้างตรงกับเราบางส่วนมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาในการปรับตัวมากเท่าไหร่ครับ
อืม
ถือว่าโอเคนะ
ทำงานกับสาวๆเป็นไงคะ
โหต้องบอกพี่ๆใจดีแล้วก็เอ็นดูเรามากๆเลยเพราะว่าเราถือว่าเป็นน้องเล็กเลยในกองถ่ายฮะได้ความช่วยเหลือจากพี่ๆหลายๆคนในการแสดงในการติวอะไรหลายๆอย่างครับถือว่าขอบคุณมากๆครับ
อืม เข้าฉากใครเกรงสุดคะ
เข้าฉาก เฮ้ยผมก็แอบเกร็งกับทุกคนเลยแต่เกร็งสุดน่าจะเป็นตอนฉากรวมมากกว่าครับที่เราต้องมีการปล่อยมุกเนี่ยครับแล้ว เล่นให้ขำอ่ะมันดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเลยแบบพอทุกคนรู้หมดแล้วว่าเราจะต้องพูดอย่างนี้มันก็เลยเหมือนการเตรียมกันแต่ว่าเราต้องทำให้ทุกคนขำผมว่ามันยากพอสมควรเลยฮะกับจังหวะ
มีขายมุกอะไรไปกับผู้กำกับไหมคะ
อ๋อส่วนใหญ่ มันเป็น สิ่งที่ผู้กำกับไม่ได้คาดหวังแต่เราทำออกมาแล้วมันตลกมากกว่าไงครับไม่ได้ตั้งใจไงฮะ
แต่ว่าเราความขำนี่มันมา skill มาจากเรื่องก่อนอยู่แล้วปะคะ
มันอาจจะมาแบบ จากการที่เราเป็น ตัวเองบางช่วงแล้วผู้กำกับเขาชอบเนี่ยครับก็เลยดึงตรงนั้นมาอย่างเงี้ยฮะ
อื
ใช่
ซึ่งก็คือเรา ร้อยร้อยมีร้อยเราขำไปเท่าไหร่ละ
โอ้โหอันนี้ต้องให้คนดูตัดสินนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีมันขำหรือเปล่าอืมใช่ฮะ
เราเป็นคนขำๆอยู่แล้วนะคะในชีวิตจริงเรา
บางเวลาดีกว่าครับบางเวลาก็ซีเรียสในการทำงานจริงจังฮะแต่ว่าก็มีชีวิตผ่อนคลายบ้างเนาะก็ทำอย่างเงี้ยฮะใช่
กับเรื่องนี้เรียกได้ว่าจะได้เห็นอีก character หนึ่งของเราเลยใช่ไหม
โอ้ค่อนข้างแตกต่างครับจากเรื่องลางสังหรณ์แล้วก็เรื่องฝันรักห้วงนิทราด้วยฮะ character ค่อนข้างโดดกันมากๆเลยฮะใช่ก็เป็นอะไรใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูครับ
อืมเรียกได้ว่าแฟนๆต้องแบบตัวละครตัวนี้ของเราต้องห้ามพลาดเลยใช่ไหม
ห้ามพลาดเลยเรียกได้ว่า ซีนไหนมีตัวละครปนดคือซีนนั้นต้องมีสีสันหรือว่ามีเรื่อง บางอย่างที่มาเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ
เราจะโผล่ใน EP 1ด้วยเลยใช่ไหมคะ
อ่ามา EP 4ครับ
อ่ามาช้าแต่มานะ
ใช่ฮะ ฝากติดตามนะ มาช้าแต่มาแน่นอนครับ <laughs> เออ
วันนี้ล่ะคะวันนี้จะได้มีโชว์พิเศษอะไรกับเพื่อน
โอ้มีแน่นอนนะครับเป็นโชว์คู่กับพี่เฮงฮะใช่เป็น ก็เป็นโชว์โอ้ผมว่าอลังการมากเลยรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าคนดูเยอะมากๆเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร production ค่อนข้างใหญ่ครับเป็นงานใหญ่ก็ตื่นเต้นแล้วก็โชว์แล้วก็เต็มที่ซ้อม blocking มาแล้วด้วยฮะ
ๆเออ อ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นฝากตัวละครตัวนี้แล้วก็ฝากเรา
โอเคฮะก็ฝากตัวละครประนตในเรื่องปิ่นภักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์ครับที่กำลังจะ on air ในเดือนหน้านะครับแล้วก็อยากฝากผลงานให้ทุกคนติดตามในเร็วๆนี้นะครับว่าจะมีผลงานไหนออกมาบ้างก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับตัวละครปนดแล้วก็ภูมิณัฐภาสครับ นะครับขอบคุณครับ